ผู้เล่นของทางด้านเจ้าบ้านนะครับชัยนาทนะครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับด้านทีมเยือนบ้างครับแกนอันดามันระนองนะครับในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ
เปิดฉากมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับชัยนาทฮอร์นบิลนะมองหาเพื่อนแล้วเปลี่ยนแกนออกมาบาด้าอาลีลูกนี้ปาดเข้ากลางแล้วชาร์จจ่อๆเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชัยนาทฮอร์นบิลออกนำครับ
นาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับเป็นทางด้านมงคลชัยกองจำปาครับ
บาด้าอาลีเล่นครับแล้วไหลมาเอาละครับวลินทร์ เปิดเข้ากลางแล้วเด้งๆวลินตันเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ลูกนี้ถือว่าสวยอีกหนึ่งลูกครับการประสานงานของชัยนาท
อื้อหือ นองครับ
ดูไปดูมานี่ดูแล้วชัยนาทนี่ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะบวกประตูที่สามได้มากกว่าซะอีกนะครับเพราะว่าเกมลุกมาเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับบาด้าลีกแล้วปัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสามต่อศูนย์ครับ โอ้เอาจนได้ครับบาด้านะครับที่ลงมาอีกคนก็เป็นกฤษดาศรีวณิช โอ้โหแล้วเปิดเข้ามาเรียบร้อยเลยครับ โอ้ไล่มาแล้วครับ แบรนด์มาละนองแต่ว่าโอ้โหมันมีธงล้ำหน้าไปแล้วนะครับ อ้าวแล้วยังไงเลยครับเหมือนจะให้หรือไม่ให้ครับอยู่ที่ธงเนี่ยโทษไม่เข้านะครับแล้วก็จบเกมเลยครับ
อ้าว
ชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านแกรนด์อันดามันระนอง